เพื่อ
ตอนนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
เริ่มมีสีสัน
บ่มีหม่องจอดรถ
ไฟ ในบริเวณ
เป็นเดินหน้าให้หน้า
มหากุศลและอีกหนึ่งต้น
ไปจอดอยู่พุ่น
ต้นดอกไม้
วันนี้มี
ที่เป็น
ของฝาก
สวยๆก็จะเริ่ม
พี่น้องเอ้ยเบิงเบิงเบิง
สวยงาม ที่ตรงนี้
อืม อะไรอ่ะ
ของ
ปกติปล่อยใส่ให้เข่าอยู่นี่
ตั๊กแตน
เอาไปยังมันสุกแล้ว
ตั๊กแตนขอบคุณพี่แอมนะครับเอาตั๊กแตนมาฝาก กำลังวนหัวพวก มาแกะ แซ่น้ำแข็งแล้วก็แกะเด้อ ถอดเลยมันติดมันติดตาย
ตอนนี้เราต้องจัดรัศมีตรงนี้
พี่น้อง
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แม่ไม่เดี๋ยวมืออื่นนั่นเอาไปอั่น
รัศ มี เดี๋ยว
ปิด
กลับไปเรื่อย
อันนี้ปิดวะนี่
ครับตอนนี้พี่น้องร้านค้า
มีปีกบ่
ที่ เป็นร้านค้า
ถอดเลยพี่ตามที่เขาถอด
ที่เดินทางมา
อุ้ยอันปิดปิดปีกก่อนจังแซ่บ
ทางด่าน สร้างเหล่าเดอร์
เด็ดปีกบ่
ก็
แม่นเด็ดปีกพี่น้องตั๊กแตน
ทำการเพราะว่าสถานที่วัดไวไทยมงคล
ตั๊กแตน หากินยากดี
อาจจะไม่กว้างขวาง
แพง โลละเท่าไหร่บูแพง
แต่ก็ไม่วาสนาเรามีบุญเป็นยามีวาสนาเป็นบารมีแล้วถ้าเรามี
นางเอกน้อย
มาแม่มา
โอกาสอย่าปล่อยโอกาสให้ลอยนวล ดังนั้นพี่น้องเราจับจองมองหาที่นั่งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญเจริญบุญเด้อเด็กดอกสาวลูกต้นช่วยกันนะครับห้าบาทสิบบาท
นางเอกน้อย เกลือ เลี้ยงง่ายสองตัวเลี้ยง
แล้วเราจะได้เป็นคนเป็นเศรษฐีบุญเจ้าค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ตอนนี้พี่น้องเราก็ ออกไปด้านนอกอีกสักครู่หนึ่ง ทางคณะกรรมการ
มาไหนวะ
มีชื่อปั๊ม ไว้ที่มือ
เอามาฝากเป็นนางเอกน้อยหน่อยนี่
ว่าท่านได้เข้ามาแล้วสามารถเข้าออกได้อนุโมทนากับน้องสาวแสนสวยเด้อได้ทำพระป่าลอยฟ้ามหากุศล
เป็นนางเอกน้อย เออ
เดี๋ยวญาติเดี๋ยวญาติบอกคนอย่าจน
ให้ขึ้นเป็นนางเอกเด้
เออไปเป็นนางเอก
ต่อไปต่อไป
อนางเอกหมอลำ
น้อย
ก็ขอให้ร่ำรวยโชคดีและลูกสาวเด้อตีของนะลูกตีของดังๆตีดังๆเลยจะได้ร่ำได้รวย
ลูกเขียนหลานอีก อีกสิบปีเจอกัน
เจ็ดแปดปีเขาก็ออกได้แล้ว
เทวดาจะได้จารึกบันทึกชื่อ
หกปีกันร้องเพลงได้แล้วเนี่ย
ไปเหนือไปใต้ไปทางตะวันออกไปทางตะวันตกเราไปมีแต่ความโชคดีเรามี
หกปีมาหัด เอ้าสวัสดีค่ะ
ฉากไม่หมอลำ
ตั๋ว แล้วก็เข้ามานั่งได้เลยนะครับ ส่วนพี่น้องเราเข้ามาแล้วยังไม่ได้ร่วมอนุโมทนา
เอาอย่าไปอีก
ร่วมบริจาคทรัพย์ภายนอก
เอาอย่าไปอีก
เพื่อเป็นการเฉลี่ยสมทบ ในการทอดกฐิน
เออเออนั่นละ
เพื่อจะได้สร้างกำแพงแก้วจะได้สร้างรั้วให้วัดเพื่อจะได้ต่อเติม
เอา
เตรียมในงานฉลองอุโบสถในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับน้องเสบานครับ ครับเพราะฉะนั้นก็
ยิบผ่า บัง
อยากจะให้อุโบสถหลังนี้เสร็จเร็วๆเราจะได้ฉลองอย่าง
ผ้าลิฟต์ก็ผ้าลิฟต์ใหม่
ยิ่งใหญ่
เนื้อพ้นอยาก
นะครับหลายวันหลายคืนมีหมอลำทุกวันพี่น้องก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
พูดมา
ร่วมด้วยช่วยกันอุปถัมภ์งบประมาณตั้งกองทุนฉลองโบสถ์ในวันนี้นะครับคนละสิบยี่สิบคนละร้อยสองร้อยนะครับได้นะครับเราจะได้สร้างกำแพงแก้วในวันนี้ได้ฉลองอย่างยิ่งใหญ่
ผ้าลิปแบล
หาลิฟต์ใหม่
ทำงานนะครับในอนาคต
หาคันบันไดกะ
อันใกล้นี้เพราะฉะนั้นเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้อง
มันงามแล้ว งามแล้วพี่น้อง
เชิญร่วม
มันเด่นแล้ว
บำเพ็ญกองการกุศลเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ละ วันนี้มีลิฟต์ด้วย
จับจองที่นั่งด้านหน้าเวทีเสร็จแล้วมาสร้างบุญบารมีกับทางวัดก่อนนะครับเออมาสร้างบุญบารมีกับทางวัดก่อนนะครับกองบุญอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับเด้อ กองบุญอยู่ทางด้านทิศเหนือ นะครับเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับมีกองบุญอยู่สองสามกองบุญเท่านั้นที่จะรองรับคณะศรัทธาพี่น้องนะครับที่ยังไม่ได้มีส่วนร่วม ในการฉลองนะครับวัด ในการฉลอง
กันไว้บ่ให้บ่ให้เห็น
เจ้าอาวาสฉลองเจ้าคณะตำบลและก็ตามเขตสีมา
เวลา standby
ในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้องน้องสุดท้ายปลายบุญนะครับ
มันจะบ่ได้เห็น แดนเซอร์บ่ได้เห็นศิลปิน
เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญเชิญบุญครับสำหรับพี่น้องที่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วผ่านเข้ามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะมาต่อยอดคุณงามความดีอยากจะมาสร้างบุญบารมี
มันจังม่วน
กับทางวัดของเราเรียนเชิญได้ที่เจ๊นะครับกองบริการอยู่ทางด้านทิศเหนือหรือว่าทิศตะวันตกอุโบสถนะครับเออก็จะมีคณะกรรมการรองรับแรงบุญแรงศรัทธา จากพี่น้อง
มือแรกแค่เองก้อนมือต่อไปก็เดี๋ยวให้
ที่กำลังเดินผ่านเข้ามาสู่
ทีมงานเล็กหน่อยเฮ็ด
มณฑลพิธีด้านใน นะครับมณฑลพิธีด้านใน
เอาผ้านี่มาลองไป
เพราะฉะนั้นก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วผ่านเข้ามานะครับพี่น้องครับ
ผ้าสีแดง ใส่
ราคาไม่แพง
ใส่เอามาลองเอามาลองใส่เบิ่งก่อน
ร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับเรามาทำบุญร่วมสร้างตักบาตรร่วมขันปลูกดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกับคณะกรรมการนะครับที่ท่านได้
ตัวนอมัน ไปดี เอาใส่หมดตัวนอมันเหรอ
นำจ้างหมอลำดีมีคุณภาพนะครับมาทำการแสดงสมโภช
เออเออ เอามา
งานประเพณีสีมางานกฐินสามัคคีและก็งานฉลอง
พี่น้อง มาเด้อมื้อนี้อยู่ขุขันธ์ ศรีสะเกษครับ
เจ้าคณะตำบลในค่ำคืนนี้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
พี่น้องมาปูสาดอยู่ที่เต็นท์แล้ว เอาสวัสดีครับ วันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับผ่านเพจ จันเล้านะครับ
คือ
หน้างานกับมาเด้อมวลซืนโฮเซลกันมื้อนี้
ที่เราการันตีได้เลยว่า งานวันนี้
สุดยอดอีหลีครับ
ภาพบันเทิงช่วง